วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ยังมีฟุตบอลในศึก Monday Night ให้ได้ดูได้เชียร์กันอีกทั้งหมด สี่ คู่นะครับจาก สาม ขออภัยครับจาก สี่ ลีกดัง สาม ลีกดัง อ่าโอเค คู่แรกเนี่ยนะครับเชลซีจะพบกับเอเวอร์ตันฟิออเรนติน่านะครับพบเจนัวอตาลันต้าเจอเวโรน่าครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโอซาซูน่านะครับจะเจอกับบาเลนเซียถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ สำหรับเชลซีนะครับสถิติ สี่ เกมหลังสุดเนี่ยเอเวอร์ตันชนะ สอง เชลซีชนะ หนึ่งนะครับแล้วก็เสมอ หนึ่ง เจอกันในซีซั่นนี้เกมแรกนะครับเอเวอร์ตันก็ชนะไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ผลงาน ห้า เกมหลังเนี่ยเอเวอร์ตันต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่หนีตกชั้นละ เออแล้วก็เพิ่งจะโดนตัดคะแนนไปอีกก็เหนื่อยหน่อยครับสำหรับเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ สาม เกมที่แพ้เนี่ยนะครับพวกเขาแพ้เวสต์แฮมแพ้แมนยูแพ้บอร์นมัธสองเกมหลังคือเสมอกับนิวคาสเซิล แล้วก็ชนะเบอร์ลี่ครับในฝั่งของเชลซี ห้า เกมหลังผลงานโหดจริงๆครับชนะ สาม เกมเสมอ สอง ครับพวกเขาเสมอเบอร์ลี่กับเสมอ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะเลสเตอร์ซิตี้ในเอฟเอคัพแล้วก็ชนะแมนยูในพรีเมียร์ลีก สี่ ประตูต่อ สาม เอเวอร์ตันตอนนี้มี ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับจากการลงเล่น สามสิบเอ็ด เกมก็ต้องบอกว่าได้เปรียบแล้วเพราะว่าฟอเรสต์เสมอนะครับลูตันแพ้ทำให้วันนี้เอเวอร์ตันมีโอกาสที่จะหนีห่างนะครับลูตันไปเป็น เอ่อห้าคะแนนถ้าพวกเขาชนะ เชลซีได้แต่ถ้าเก็บได้หนึ่งแต้มก็ต้องบอกว่ายังมีเกมในมืออีกสองนัดอะนะครับยังไงเอเวอร์ตันก็ต้องต้องเก็บแต้มให้ได้ส่วนเชลซีเนี่ย ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าอีกสิบแปดแต้มก็ต้องชนะ อีกแปดนัด กับ ยี่สิบสี่ แบบยี่สิบสี่แต้มเนี่ยก็ไม่ไม่เพียงพอที่จะ ที่จะไปลุ้นพื้นที่ยุโรปฟุตบอลยุโรปนะครับก็มองว่าวันนี้ปีนี้เชลซีก็ลุ้นแค่ว่าจะจบอันดับ หก เจ็ด หรือ แปด เท่านั้นในซีซั่นนี้ครับ มาต่อกันที่ในส่วนของ line up นะครับมาดูกันที่ line up กันบ้าง ในฝั่งของ เอ่อเชลซีเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นเปโตรวิกนะครับมีเตโกซินวายืนคู่กับเอ็กเซลดิซาซี่นะครับทางซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรราทางขวาเป็นเมโรกุสโต เซนเตอร์ต่อเอ่อมิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นเอนโซเฟร์นันเดสนะครับกับไวเซตคาเซโดมิดฟิลด์รุกเป็นคอนเนอร์เคเรเฮอร์ครับปีกซ้ายเป็นมูริกทางขวาเป็นโคพาเมอร์และหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันในฝั่งของเอเวอร์ตันครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผู้เอ่อเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเจมส์ทาคอฟสกี้กับเคราสเบสเวตนะครับทางซ้ายเป็นไมโครเรนโกทางขวาเป็นซิมโคแมน คู่มิดฟิลด์ครับเจมส์กาสเนอร์กับ อิริซากุเย่ปีกซ้ายเป็นดไวท์แม็กนิวปีกขวาเป็นแอชลียัง หน้าต่ำเป็นอาดูเย่ดูเคเร่ครับ หน้าเป้าเป็นโดมินิกคาร์เวอร์เลวินก็บอกว่าวันนี้ line up ในฝั่งของเอเวอร์ตันก็จัดตัวได้ดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลทั้ง สองทีมเนี่ยคนละสไตล์ครับเชลซีเป็นบอลเกมรุกต้องบอกว่าโปเชตติโน่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเชลซีให้ดีขึ้นทันตา เกมรุกรวมถึง speed ของฟุตบอลเนี่ย speed บอลเนี่ย ดีขึ้นมาจนผมรู้สึกว่าเชลซีเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวในฤดูกาลหน้านะครับถ้าได้เสริมทัพอีกแล้วก็เตรียมทีมดีๆกว่านี้ผมมองว่าเชลซีปีหน้าถ้ายังเล่นได้แบบนี้พวกเขาน่ากลัวครับ ส่วนเอเวอร์ตันผลงาน สอง เกมหลังทำได้ดี ทั้งในวันที่เจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ชนะเบอร์ลี่นะครับวันนี้แน่นอนว่าพวกเขาเป็นรองแล้วก็เป็นรองเยอะด้วยครับ คือประเด็นอยู่ที่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าเล่นได้ตามแท็กติกเหมือนวันที่เจอกับนิวคาสเซิลและไม่เสียประตูเร็วมีโอกาสที่พวกเขาอาจจะนะครับอาจจะไม่แพ้ออกไป แต่มุมของผมผมมองว่าวันนี้เชลซี เต็มที่คงทำได้แค่เบียดไม่ไม่น่าจะไล่ถล่มอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเอเวอร์ตันทุกครั้งที่เจอกับเชลซีเนี่ยพวกเขามักจะ ทำได้ดีแล้วก็ทำให้เชลซีปวดหัวตลอดนะครับก็มองว่าเอเวอร์ตันน่าจะมีมุมให้ลุ้นเสมอที่สกอร์ สองสอง หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับมองว่าวันนี้เชลซีไม่น่าชนะราคาแฮนดิแคปหรือว่าเต็มที่ก็คงเบียดยังไงก็ ฟันธงว่าเอเวอร์ตันไม่แพ้ครับ ฟิออเจอเจนัวครับสี่เกมหลังฟิออชนะสามนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งฤดูกาลนี้เกมแรกฟิออบุกไปชนะมาก่อนสี่ประตูต่อหนึ่งผลงานห้าเกมหลังเจนัวทำได้ดีมากนะครับสามเกมหลังมีแต้มทุกนัด เสมอยูเว่นะครับเสมอโฟซิโเน่และก็ชนะเวโรน่าในเกมล่าสุดก่อนหน้านี้แพ้เขาแพ้อินเตอร์แล้วก็แพ้มอนซ่าส่วนฟิออเรนติน่าห้าเกมหลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับเสมอสองแพ้สองล่าสุดเสมอกับวิกตอเรียพาเซนในยูโร ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแพ้ยูเวนตุสนะครับชนะอตาลันต้าในโคปาอิตาเลียแล้วก็แพ้เอซีมิลานในลีกครับอันดับในตารางตอนนี้ก็เจนัวกับฟิออเรนติน่าไม่ได้ตกชั้นละน่าค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนะครับก็ลุ้นว่าจะจบเท่าไหร่เจนัวมีสามสิบแปด ส่วนฟิออมีสี่สิบสามนะครับไปดูใน ไปดูฟอร์มในบ้านก่อนนะครับฟอร์มในบ้านกับฟอร์มเกมเยือนก็ต้องบอกว่าสูสีกันนะครับไม่ได้มีใครได้เปรียบก็ ทรงๆทั้งฟิออแล้วก็เจนัว วันนี้เนี่ยเจนัวนำทัพโดยนะครับอังเดรเบลอตติริคาโดซอตติลนะครับปีกตัวจี๊ดโจนาธานอิโคเน่ลูคัสเบอร์ทันนะครับอัลเฟรดดันแคนกับอาร์เตอร์เป็นมิดฟิลด์คู่กัน แนวรับมินิโครามินโควิกยิงคู่กับลูก้าไรเนลี่นะครับทางซ้ายเป็นคริสโตเบงคีทางขวาเป็นดาวิเดฟาราโอนี่นะครับผู้รักษาประตูเป็นเปโตทาราซิโนนะครับทาราเซโน ส่วนเจโนครับเหมือนเดิมแผนดีแผนเดิมนะครับสาม ห้า สองใช้ฟูลแบ็กเป็นซาเบนซี่กับเมสซิอาร์ตนะครับตรงกลางสามตัวเป็นเฟนดอปนะครับบาเดลสตูดแมนแนวรับมีโคนี่เดวินเทอร์นะครับแมทเทียบานี่ โจฮันวัสเกตนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับเป็นโจเซฟนะครับมาร์ติเนส คู่หน้านะครับมาริโอ ลิเตกูกับอัลเบิร์ตกุนโมซัน คู่นี้ผมมองว่าสูสีนะผมมองว่าเจนัว ช่วงหลังมันเล่นดีด้วยนะครับแล้วก็ฟิออเรนติน่านะครับ ฟอร์มไม่ดีก็จริงก็ก็ก็ต้องบอกว่าวันเนี้ย line up จัดได้ดีอ่ะแล้วก็รวมถึงราคามันค่อนข้างฟ้องว่า มีโอกาสที่ม่วงมหากาฬจะเปิดบ้านเบียดชนะครับคือต้องบอกว่าสถิติฟ้องชัดเจนว่าฟิออเจอกับเจโนอะไรเนี่ยพวกเขาข่มตลอดแล้วก็ทำได้ดีกว่าตลอดนะครับอาจจะเพราะว่าด้วยรูปเกมและก็แท็กติกเป็นบอลแพ้ทางก็ว่าได้นะครับเจโนอาจจะเก่งกับทุกทีมมาก่อนหน้านี้แต่พอเจอฟิออแล้วเนี่ยฟิออฟอร์มไม่ดีก็จริงแต่ ผมมองว่าบอลแพ้ทางครึ่งลูกกัดฟันต่อฟิออนะครับ อตาลันต้านะครับเจอกับเวโรนาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Head to Head สี่เกมหลังอตาลันต้าชนะสามนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเฉือนมา หนึ่งศูนย์ เมื่อกันในปีที่แล้วเวโรนาเนี่ยเคยชนะอตาลันต้านะครับต้องย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง ชนะไป สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับเกมเยือน ฟอร์มห้าเกมหลังเวโรน่าแพ้ไปสองนะครับชนะสองเสมอหนึ่ง สามเกมหลังเนี่ยไม่ดีเลยครับส่วนอตาลันต้าเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเกมนั้นเป็นรองลิเวอร์พูลลูกครึ่ง แล้วผมก็ให้อตาลันต้าด้วยว่าแพ้ไม่ขาดก็ถล่มลิเวอร์พูลไป สามศูนย์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ในลีกกับบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาแพ้กายาลี่นะครับแพ้ฟิออมา ก็ผลงานนัดล่าสุดถือว่าอตาลันต้าโหดมากนะครับเวโรน่าหนีตายนะครับไม่มีทางเลือกต้องเปิดหน้าแรกนัดก่อนก็ เล่นในบ้านนะครับแพ้เจนัวเฉยเลยส่วนอตาลันต้าก็คงต้องเน้นแหละนะครับเพราะว่าพวกเขาเองยังมีลุ้นนะครับยังมีลุ้นฟุตบอลยุโรปเพราะว่าตอนนี้ ทีมที่ฟอร์มแผ่วลงมานั่นคือ โบโลญญานะนะครับโบโลญญานี่ฟอร์ม drop ลงมาดื้อๆเสมอไปสองแล้วก็แพ้ด้วยนะครับแต่ว่าอตาลันต้าก็ต้องกลับมา comeback กับเท่านี้ชนะมีห้าสิบสามอย่างน้อยก็ ทิ้งห่างลาซิโอนะครับไปเป็นสี่แต้มแล้วก็เหลือเกมในเกมในมืออีกหนึ่งนัดราคาล่าสุดวันนี้อตาลันต้าต่อแพงด้วยนะครับลูกควบลูกครึ่ง line up นำทัพโดยคูฟไมเนอร์นะครับมาริโอปาซาลิกเอเดอร์สันมาริโอลุเกอร์ ลูเกอรี่นะครับเอมิโฮมคู่หน้าเป็นเจลูก้าสคามังกานะครับอาเดมานาลุคแมนแนวรับมีซักไฮเอ็นนะครับ แล้วก็เบราดิมิทรีนะครับ ราฟาเอลโตโรแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นมาโก้คาเนเซกชี เวโรนานะครับไม่เปลี่ยน line up จากเกมที่แล้วแนวรับยังมี เจียงจีคอโมนะครับมานานี่กับพาเวลนะครับโดวิโดวิกทางซ้ายเป็นโคนโคบอลทางขวาเป็นแจ็คสันนะครับทาชูอาผู้รักษาประตูเป็นลอเรนโซมอนเตโปนะครับแนวอ๋อขออภัยครับมิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นแดเนียลซิวากับ ออนเดสดูดามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นมิคาเอลนะครับโฟโอรันโชทางซ้ายเป็นนอสลินทางขวาเป็นโทมัส ซูสลอฟนะครับหน้าเป้าเป็นเฟเดริโกโบนาโซรีครับคู่นี้มองว่ายังไงก็อตาลันต้านะครับฝั่งเดียวเลยผมมองว่าไม่ไม่น่าพลาดและก็น่าจะไล่ถล่ม เวโรนาอยู่ฝั่งเดียวก็เชื่อว่าเกมวันนี้น่าจะทำให้ท่านต่อนะครับรับตังค์รับช่วงไปฟันงว่าอตาลันต้าฟอร์มกำลังดีและกำลังมั่นใจอ่ะเพิ่งตบลิเวอร์พูลมานะครับก็ สองศูนย์ จ้าจะพอดีคำในบ้านหนึ่งลูกอตาลันต้าทำได้อยู่แล้วนะครับก็ลุ้นว่าเม็ดสองยิงตามนัดให้พวกเราหรือเปล่าจัดไปครับ ปิดท้ายด้วยโอซาซูน่านะครับกับบาเลนเซียสถิติสี่เกมหลังสูสีครับโอซาชนะสองบาเลนเซียชนะสองเกมล่าสุดในลีกโอซาซูน่าบุกไปตบมาก่อน สองหนึ่ง ผลงานห้าเกมหลัง บาเลนเซียแพ้เกมเดียวนะครับคือแพ้บีเรอัลนอกนั้นชนะเกตาเฟ่ชนะ กาดาเกมล่าสุดเสมอมายอร์กากับ มาดริดในสองเกมนะครับในฝั่งของโอซาซูน่าก็ฟอร์มไม่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่นิ่งนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองแพ้ให้กับมาดริดแล้วก็แพ้กิโรนาแต่ว่าเกมล่าสุดคืนฟอร์มเก่งครับบุกไปถล่มอเมเรีย สามศูนย์ แล้วก็ชนะ อาราเบสนะครับก่อนหน้านี้ หนึ่งศูนย์ โอซาซูน่ากับบาเลนเซียไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับอ๋อบาเลนเซียมีลุ้น พื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับยังยังได้ลุ้นอยู่ส่วนโอซาซูน่าเนี่ยก็รอดตกชั้นแล้วนะครับนำอยู่ สิบกว่าแต้มนะครับในโซนตกชั้น ไปดูครับว่าวันนี้จัดตัวยังไง ลูกทีมของนะครับจาโคบ้าอาราสเต้กับรูบินบาราค่าบาเลนเซียครับยังคงเล่นแผนเดิม สี่ สี่ สอง บอลคอร์สริมเส้นนะครับเข้ามาให้เดโก้โลเปสกับฮิโกโดโร tap in แล้วก็คู่มิดฟิลด์เนี่ยเป็นคาเวียเกรากับเปเปลูครับแนวรับมีเซง โอซาคานะครับยิงคู่กับคิสซองนะครับมองเกราทางขวานี่เป็นเชอรี่นะครับคอเรียทางซ้ายเป็นดิมิทรีฟอร์คิเออร์ผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้นะครับมามาอาชิวีก็วันนี้วาเลนเซียชุดใหญ่เลยครับแต่ว่าโอซาซูน่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะ อิเกมูนอสนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกับมังโกยาร่าแล้วก็โมเม่เออมอโกเมสมอยโกเมสนะครับแนวรับมีเดวิดกาเซียนะครับจอสเอรันโดควอนคอสนะครับเคซุสอาเลโซผู้รักษาประตูเป็นเซโยเอเรล่าแล้วก็ตัวเก่งยังอยู่ครับอังเตบูดิเมียเล่นเป็นหน้าเป้าตรงกลางเออหน้าตรงกลางนะครับหน้าทางซ้ายที่เป็นโคเซ่มานูเอลอาเนสนะครับแล้วก็ทางขวาเป็นรูบินกาเซียจริงๆเนี่ยบาเลนเซียมันต้องต่อนะครับอันดับมันดีกว่าฟอร์มก็ดีกว่าแต่วันนี้โอซาซูน่าต่อปอก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า โอซาซูน่าได้เปรียบในบ้านแล้วก็โต๊ะมองว่า โอซาซูน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับแล้วผมก็คิดว่าวันนี้โอซาซูน่าน่าเชียร์ครับสี่ตัวนะครับคู่แรกมองว่าเอเวอร์ตันจะไม่แพ้นะครับถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาด ฟิออเฉินวิวนะครับอตาลันต้าไล่ถล่มแล้วก็โอซาซูน่าเนี่ยไม่น่าพลาดบอลเต็งหนึ่งตัวนะครับผมมองว่าวันนี้ น่าเชียร์สุดนั่นคืออตาลันต้านะครับหนึ่งลูกในบ้านมีแน่แล้วก็เวโรน่าเนี่ยมันไก่กาอาราเล่เกมที่แล้วเนี่ยผมให้มันไปนะครับวันนี้เจอกับ เจนัวแล้วมันก็แพ้คาบ้านวันนี้มาเจอกับอตาลันต้าที่ฟอร์มสดกำลังมั่นใจหนึ่งลูกในบ้านทำได้นะครับแล้วก็ลุ้นลูกสองลูกสามครับส่วนสเต็ปสามให้เพิ่มโอซาเข้าไปต่อปอนะครับต่อฟิออเรนติน่านะครับสเต็ปสี่ให้เพิ่มเอเวอร์ตันเข้าไปแต่ว่าตัวเน้นเนี่ยเน้นไปที่อตาลันต้านะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่กดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็ขอทุกท่านรับทรัพย์รับตังค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ